คำใหญ่เลยเด้อโอ้ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับทุกคนเลยนะครับ FC ใหม่เก่านะครับมาวันนี้พบกับผมกับ NONPOR CHANNEL ครับผม นี่เห็นตัวไหนเป็นปลาซิวครับ ปลาซิวนี่ไม่ได้เอาขี้ออกเลยครับสดๆกันเลยนะมาก้อยปลาซิวกันครับมื้อนี้รวดเร็วทันใจครับผม อันนี้ก็ซื้อมาถุง2ถุง50ครับ หลายเติบอยู่ เดี๋ยวมาก้อยกินกันจักหน่อยก่อนนะ เป็นจังใดเนาะโอ้ยฮะ ใส่เลยครับผงนัว ใส่หลายเสียบหลาย พริกผงนี่ เนาะ เดี๋ยวน้ำปลา ใส่สำนีก่อน ต่อไปกับบักนาวครับ โอ้น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย สดสดสดเลย แม่ค้าเพิ่นได้มาเพิ่นว่า เพิ่นไปดักมาแต่ได้มาวางแรง น้ำปลาอีกหน่อย ปลายำนี่บ่ค่อยมีขี้หลายนะครับมีแต่ไข่นะครับเลยบ่ขมเลยบ่ออกดอก หอมกับกระเทียมหั่น ตามบักนาวจังหน่อย สมๆเนาะพี่น้องเนาะ ซิมเบิ่งก่อน โอ้ พริกจังหน่อย สุดท้ายขาดบ่ได้ครับ ข้าวคั่วเนาะ ฮะ ยองยองยอง แขนโจโก้แล้วครับบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมาซิม นำกัน พอดีแล้วครับหอมรวม ไปเบิดเลย สำหรับท่านใดที่บ่กินปลาดิบบ่กินของดิบ นะครับขอโทษขออภัยไว้นำหน้าที่นี้ด้วยนะครับเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็จัดใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ จังไดเป็นแซ่บบ่ครับพี่น้องนี่ครับ มาแกล้มด้วยผักครับนี่ครับ มะระขี้นกนะครับแล้วก็ลิ้นฟ้าครับผม มื้อนี้เอาลิ้นเล็กๆน่ารักน่ารักมาพี่น้องได้รับชมครับ แกล้มด้วยผักลิ้นปีครับนี่ ลิ้นปีนะครับตามมากับผักแพรวครับกินปลาดิบก็ต้อง ขาดไปเลยครับผักแพรวมา ครับสวัสดีครับนะครับอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเนาะมา แซ่บๆกันเลย ข้าวเหนียวท้องจักหน่อยแล้ว เดี๋ยวมันจะแสบท้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเราชมนะพี่น้องเด้อ มีเลยเฮ้ย เด็ดมาก มาเด้อครับมากินน้ำกันครับ เสียแต่เบิ่งไม่ได้ตัวใสๆเลย ผักลิ้นปี วางไว้ก่อน โอ้เผ็ดขนาดเลย <laughs> ทั้งช้อนทั้งมือเลยครับบัดนี้ <laughs> คำใหญ่เลยเด้อโอ้ สอนดีกว่าเอ้า โอ้ข้าวเหนียวติดมือ ยืดหลด โอ้ เบิ่ง <laughs> มันนี่ปุ๋ยแล้ว ว้าย โอ้โห มันๆเลยครับ บ่ขมเลยนะครับเนาะ ลีนะบ่ได้ตัว บ่มีฮอดขี้ นี่จะแม่ใครเลย โอ้บักพริกหลายครับ ใส่เป็นสวน โอ้สุดยอด <laughs> โอ้โห มันละมุนลิ้นดีเลย เด้อเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ เด้อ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  คำใหญ่ๆก่อน นี่ โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะขอบคุณพี่น้องสุภูทุกคนเลยขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจนถึง ช่วงสุดท้ายนี้ครับสุดยอดเลยนะครับเนาะ อันที่มันเหลือนี่ก็ผมสิเอาไป ขวายมันสุกจังน้อยครับถ้ากินดิบเบิดนี่ก็ นะก็ฮู้ๆกันอยู่มันหลายโพดนะ กินสุกดีกว่านะมีก็มาซิมให้พี่น้องเบิ่ง สักประมาณนี้ครับเนาะคันมาคลิปแบบ สไตล์นี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนะครับเนาะเป็นกำลังใจกับช่อง NONPOR Channel จักหน่อยแน่นะครับเนาะ เรามาแซ่บมานัวกันจังซี่ครับคลิปหน้า โอเคครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ไปครับ